หลายคนอาจสงสัยกันว่าปลาที่ได้รับการปกป้องระดับสูงที่สุดในโลกเป็นเช่นไร เทียบกับสัตว์ป่าสงวนได้หรือไม่ ผมบอกเลยว่าเทียบกันไม่ติด อย่างสัตว์ป่าสงวนของไทยก็แค่ห้ามนู่นห้ามนี่ ไม่ได้ส่งใครไปดูแลเป็นพิเศษ แต่ปลาตัวนี้ยังกับอยู่ในค่ายทหาร ลองนึกภาพ ถ้าบ่อน้ำที่ปลาอาศัยอยู่อยู่ตรงกลาง รอบๆบ่อก็จะเป็นรั้วลวดหนามที่สูงท่วมหัว รอบนอกในระยะ 40 เอเคอร์ ก็จะเต็มไปด้วยรั้วลวดหนามอีกชั้น มีหอสังเกตการณ์ที่จะคอยจับตาตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมกล้องวงจรปิดอีกหลายจุด แน่นอนว่าแม้แต่ใต้น้ำก็ยังมีกล้อง ระดับการป้องกันเยอะซะจนน่าสงสัย จริงๆ แล้วอเมริกาปกป้องปลาหรือปกป้องอะไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับปลาชนิดนี้ เท่าที่รู้ให้ฟัง ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง หรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังเลี้ยงไม้น้ำปลาสวยงามทั้งที่กำลังประสบปัญหาในการเลี้ยงหรือกำลังจะตั้งตู้ ผมมีของดีมาแนะนำมันคือสินค้าของ WIZARD แบรนด์ไทยประสิทธิภาพสูง มีตั้งแต่แบตรองพื้นปุ๋ยรองพื้น จุลินทรีย์และตัวจับตะกอนบ่อปลาคาร์ฟเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่ AQUA MODREN ตามลิงก์ด้านล่างหรือ QR Code ได้เลย ปลาตัวที่ว่าก็คือปลาเดวิโฮ ปลาเดวิโฮมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าไซปริโนดอนเดียโบริส เป็นสายพันธุ์ปลาที่ถูกระบุว่าใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤต เป็นปลาตัวเล็กๆที่มีสีน้ำเงิน มีขนาดไม่เกิน 3 เซนติเมตร และถูกอธิบายเป็นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2473 และยังเป็นปลาเพียงชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ในหลุมนั้นอีกด้วย ปลาเดวิโฮเป็นปลาที่เกิดและเติบโตในหลุมปีศาจ มันคือสัตว์ชนิดแรกของอเมริกาที่ได้รับการคุ้มครองในฐานะสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ และก็เป็นอย่างที่บอก มันเป็นปลาชนิดเดียวที่ได้รับการคุ้มครองในระดับพิเศษ และเพราะแบบนี้พื้นที่รอบๆหลุมปีศาจจึงกลายเป็นเขตหวงห้ามไปด้วย นอกจากพื้นที่ในรั้วที่ถือว่าเป็นพื้นที่ต้องห้ามแล้ว ทางอเมริกายังปกป้องพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมด ซึ่งห้ามสูบน้ำบาดาลในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งอาจคุกคามแหล่งที่อยู่อาศัยและการดำรงอยู่ของปลาชนิดนี้ รวมถึงห้ามก่อสร้างในพื้นที่ด้วย ด้วยระดับการปกป้องขนาดนี้ เลยทำให้มีเรื่องน่าสงสัยมากมายเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่ปกป้องปลา ความจริงแล้วหลุมปีศาจมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นมากๆ เพราะแม้สิ่งที่รัฐบาลอเมริกาบอกจะเป็นการอนุรักษ์ปลา แต่ความจริงยังมีเป้าหมายอื่นที่ปกปิด ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่เราไม่รู้ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้คือ มันเป็นสถานที่สำคัญสำหรับวิจัยและเฝ้าจับตาการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม และนักวิจัยของนาซาก็เป็นกลุ่มหลักที่เข้ามา ทั้งนี้นักบรรพชีวินวิทยาบอกว่าหลุมปีศาจเป็นทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งสำหรับการวิจัยของพวกเขา ตัวอย่างที่ได้มาจากถ้ำใต้น้ำได้ให้ข้อมูลเกือบ 500,000 ปี แก่นักวิจัยเพื่อเรียนรู้ว่าระดับน้ำทะเลในตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเมื่อเวลาผ่านไป และการวิจัยนี้อาจนำไปสู่ความเข้าใจที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับวัฏจักรภัยแล้ง และหลุมปีศาจแห่งนี้แม้จะตั้งอยู่กลางทะเลทราย แต่ระดับน้ำก็ไม่เคยแห้งเลย แถมยังมีน้ำขึ้นน้ำลง มีคลื่นคล้ายกับแม่น้ำทั้งที่ไม่มีลมเลย และแม้จะเกิดแผ่นดินไหวจากระยะทางที่ไกลมากๆ ซึ่งอาจไกลมากกว่า 1,500 กิโลเมตร ซึ่งปกติเราจะไม่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน นอกจากจะใช้อุปกรณ์สำหรับตรวจจับแผ่นดินไหว แต่กับหลุมปีศาจนั้นกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะหลุมแห่งนี้ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจน พอๆกับที่มันอยู่บริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวเลย อย่างในกรณีเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปีพ.ศ. 2565 ที่ประเทศเม็กซิโกได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.6 โดยศูนย์กลางแผ่นดินไหวไกลจากหลุมปีศาจอย่างน้อย 1,500 กิโลเมตร และสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลุมก็คือสึนามิที่รุนแรง ซึ่งเกิดขึ้นภายในหลุมมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แหล่งน้ำมันเชื่อมต่อกันหรือไม่ หรือมีอะไรบางอย่างอยู่ใต้หลุมปีศาจที่แม้แต่นักวิจัยของนาซาก็ยังไม่สามารถลงไปสำรวจเบื้องลึกได้ หรือจริงๆพวกเขารู้แล้วว่าข้างใต้มีอะไร แต่ไม่บอกพวกเราทำไมปลาพวกนี้จึงไม่สูญพันธุ์ นี่ถือว่าเป็นปริศนาอีกอย่างของปลาชนิดนี้ ในตอนนี้ปลาเดวิลโฮมีอยู่ประมาณ 200-300 ตัว พวกมันทั้งหมดอาศัยอยู่ในหลุมปีศาจเพียงแห่งเดียว และถึงแม้หลุมปีศาจจะลึกซะจน นักวิจัยยังไม่สามารถระบุขนาดและความลึกได้ แต่เขตอาศัยของปลาชนิดนี้ก็มีขนาดเพียง 3x6 เมตรเท่านั้น เมื่อมองในมุมนี้ มันคือปลาที่มีถิ่นอาศัยขนาดเล็กที่สุดในโลก ลองคิดดู หากเกิดอะไรขึ้นในหลุมบางทีพวกมันอาจจะสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้ ทั้งนี้ปลาเดวิลโฮอาศัยอยู่ในน้ำที่ค่อนข้างร้อน ซึ่งจะอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส มันเป็นน้ำร้อนในอุณหภูมิคงที่ ทั้งยังมีออกซิเจนที่ต่ำมาก พวกมันเป็นปลาชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ในหลุมปีศาจได้ มันเป็นปลาที่แยกออกมาจากญาติของพวกมันมานับหมื่นๆปี และแม้จำนวนปลาจะดูน้อย แต่หากมองขนาดของที่อยู่อาศัยของพวกมัน ดูจะแออัดไปเลยด้วยซ้ำ แต่ด้วยจำนวนประชากรไม่ถึง 300 ตัว สิ่งนี้จึงส่งผลลัพธ์ทางพันธุกรรมของพวกมันเป็นอย่างมาก เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2565 นักวิจัยรายงานเรื่องนี้ในวารสารวิทยาศาสตร์ พวกเขาพบว่าจีโนมของลูกปลาเดวิลโฮนั้นเหมือนกัน 58% นี่เท่ากับการผสมพันธุ์ของพี่น้องเต็มรูปแบบ 5-6 รุ่น การศึกษานี้นักวิจัยได้จัดลำดับจีโนมของลูกปลาเดวิลโฮได้จำนวน 8 ตัว เทียบกับตัวอย่างที่เก็บรักษาไว้ตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. 2523 อีก1ตัวอย่าง พวกเขาพบว่าปลาขาดยีนที่สำคัญบางอย่าง เช่น ยีนที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสเปิร์ม ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะมีบุตรยาก แต่เป็นเรื่องน่าแปลกที่พวกมันยังขยายพันธุ์ได้ นอกจากนี้ปลาเดวิลโฮ ยังขาดยีนที่ช่วยให้พวกมันสามารถอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนต่ำได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ เพราะภายในหลุมปีศาจนั้นมีออกซิเจนที่ต่ำมากๆ แต่ทำไมพวกมันจึงอยู่กันได้อย่างสบาย และเป็นที่รู้กันว่าจีโนมเป็นเขตแดนที่ซับซ้อน ทีมนักวิจัยวางแผนที่จะศึกษาพันธุกรรมของปลาอย่างละเอียดมากขึ้น เพื่อพิจารณาว่ายีนแต่ละตัวของพวกมันกำลังทำอะไรกันอยู่ และพวกมันจะชดเชยการสูญเสียจีโนมได้อย่างไร หากนักวิจัยเข้าใจพวกมันมากขึ้น เราอาจจะแก้ไขปัญหาที่เกิดจากเลือดชิด หรืออะไรที่คล้ายๆกันในสัตว์ชนิดอื่นได้เช่นกันสำหรับการผสมพันธุ์ระหว่างพี่น้อง ซึ่งถือว่ามีมานานแล้วสำหรับปลาเดวิลโฮเนื่องจากมันถูกแยกออกมาจากประชากรกลุ่มอื่นอย่างสิ้นเชิง และถึงแม้พวกมันจะยังไม่สูญพันธุ์ในตอนนี้ แต่ในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมา พวกมันเคยสูญเสียประชากรเกือบทั้งหมดไปแล้วถึง 2 ครั้ง นั่นคือในปีพ.ศ. 2549 พวกมันเหลือเพียง 38 ตัว หลังจากนั้นประชากรก็เพิ่มขึ้นจนเกือบถึง 100 ตัว จนในปีพ.ศ. 2556 พวกมันก็เหลือเพียง 35 ตัว และเพื่อรับประกันความอยู่รอดของประชากรปลาเดวิลโฮ นักวิจัยได้สร้างหลุมปีศาจจำลอง ซึ่งมีน้ำ 379,000 ลิตร เพื่อนำประชากรบางส่วนของปลาเดวิลโฮมาขยายพันธุ์เพิ่ม แม้ในช่วงแรกจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่หลังจากที่ผ่านไปหลายปี นักวิจัยก็สามารถขยายพันธุ์ปลาชนิดนี้ในที่เลี้ยงได้สำเร็จ แม้จะได้ไม่มากก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเคยมีผู้บุกรุกเข้าไปในหลุมปีศาจหรือไม่ แน่นอนว่ามี และเป็นความจริงที่ว่าหลุมปีศาจอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชมได้ แต่จะอยู่ได้เฉพาะในกรงทางเดินเท่านั้น ไม่สามารถเข้าถึงชั้นในได้ หรือก็คือได้แต่มองอยู่นอกรั้วนั่นเองสำหรับการบุกรุกที่เข้าไปจนถึงบ่อที่ปลาอาศัยน่าจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว ซึ่งเป็นชาย 3 คนบุกเข้าไปในหลุมปีศาจจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตในประเทศอเมริกาเลยทีเดียว ในตอนนั้นพวกเขาทำให้ปลาตายไปตัวหนึ่งด้วย โดยจากการสอบสวนของรัฐบาลกลางพบว่าพวกเขาเมาและกำลังออกล่ากระต่าย จนมาถึงรั้วชั้นนอก พวกเขายิงเซ็นเซอร์ตรวจจับและยังยิงกล้องวงจรปิดไปอีก 2 ตัว จากนั้นก็กระแทกประตูพัง 2 จุด มีผู้ชายอย่างน้อย 1 คนถอดเสื้อผ้าและลงไปเล่นน้ำในหลุมปีศาจ เจ้าหน้าที่กล่าวว่าผู้ต้องหาเดินลงไปในน้ำกระทืบบริเวณชั้นแรกซึ่งเป็นระบบนิเวศที่สำคัญ ก่อนที่จะว่ายน้ำไปรอบๆในส่วนของน้ำลึก เมื่อเล่นจนพอใจแล้วพวกเขาก็กลับไป โดยทิ้งชุดชั้นในที่สกปรกเอาไว้ในที่เกิดเหตุ ทั้งยังมีกระป๋องเบียร์และอาเจียน หลังจากนั้นไม่นานชายทั้ง 3 คนก็ถูกจับ พวกเขาทั้งหมดถูกตั้งข้อหาฆ่าสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ สร้างความเสียหายต่อที่อยู่อาศัย บุกรุกเขตหวงห้าม สมคบคิดเพื่อก่ออาชญากรรม และยังทำลายทรัพย์สิน ตำรวจกล่าวว่าพวกเขาจะต้องถูกดำเนินคดีในระดับรัฐบาลกลาง แต่ที่แน่ๆ พวกเขาจะต้องถูกปรับ 50,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 1.7 ล้านบาท และยังต้องจำคุกอีก 1 ปี แต่จนแล้วจนรอดโทษที่แท้จริงของชายทั้ง 3 คนนั้นก็ไม่ได้รับการเปิดเผย สุดท้ายก็เป็นอย่างที่ว่าปลาเดวิลโฮและหลุมปีศาจมันได้รับการปกป้องในระดับสูง จนบางครั้งก็มีการตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วรัฐบาลกลางต้องการจะปกปิดอะไร หรือกำลังวิจัยอะไรบางอย่างที่ไม่ต้องการให้ใครรู้หรือไม่ มันจะคล้ายกับกรณีของเอเรีย 51 หรือไม่ ในกรณีของหลุมปีศาจรัฐบาลใช้การอนุรักษ์ปลาหายากเป็นฉากบังหน้าหรือไม่ ยังไงคงต้องรอดูกันต่อไป เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องชีวิตที่แปลกประหลาดของปลาที่ได้รับการปกป้องระดับสูงที่สุดในโลก สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย